ครับก็ขอสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับตาชาญก็จะพาชม ธรรมชาติของ คนในหุบเขานะครับ โดยเฉพาะก็ที่นาตาชาญนะครับ ครับ ตาชาญก็จะพาชม ทิวทัศน์ที่สวยงามแล้วก็ ที่ทำกินของตาของยายนะครับ ตอนนี้ก็ มาดูน้ำ ที่ฝนมันตกแรงนะครับ คันเทนาตามันก็ขาดมันก็ น้ำก็ไหลลง ห้วยนั่นแหละ เดี๋ยวปลาอะไรมันก็ขึ้น มาจาก ลำห้วย นี่ ก็เข้าฤดูฝนแล้วนะครับแต่ก็ เราก็ยังไม่ได้ทำนา เพราะว่า ต้องรอ ต้นกล้าอยู่ รอต้นกล้าให้มันใหญ่ก่อนนะครับ ให้มันใหญ่ก่อน ต้นกล้าโตพอดำได้แล้วก็ ตาก็จะดำนานะครับ เดี๋ยว ตาจะพาไปดูสิ่งหนึ่งที่มันแปลกๆมันวางไข่อยู่บนใบไม้นะครับ แต่ก็ มันเป็นสัตว์ เหมือนกบเหมือนเขียดเรานี่แหละ แต่มันจะไม่วางไข่ มันจะไม่วางไข่ที่ น้ำเหมือนสัตว์อย่างอื่นนะ ตาจะพาไปดู ว่ามันวางไข่ยังไงนะครับ หลายคนนะครับไม่เข้าใจ หลายคนนะครับไม่เคยเห็น วันนี้ตาจะพาไปดู ตัวมันเล็กๆเสียงร้องมันก็จิกจิกจิกอย่างนี้แหละ มันชอบจะวางไข่ บนใบไม้นะครับ นี่ครับไข่มันนะครับ ไข่มันนะครับ เดี๋ยวตาจะพาไปดู ใกล้ๆแล้วก็จะถ่ายให้ดู ใกล้ๆนะครับ เวลา ช่วงหน้าฝนมันก็จะวางไข่อย่างนี้นะครับ นี่ คือไข่ของมันนะครับ มันก็เป็นสัตว์เป็นกบเป็นเขียดเหมือนกันนะครับแต่ตัวมันไม่ใหญ่นะครับ จะวางไข่บนใบไม้นะครับ บนใบไม้นะครับ จะวางไข่ มันจะเป็น สัตว์ที่ มันเป็นกบเป็นเขียดที่แปลกกว่า อย่างอื่น แต่ก็ตัวมันก็กินได้เหมือนกบเหมือนอึ่งนี่แหละนะ ตัวมันก็กินได้เหมือนกันนะ แต่มันวางไข่ แปลกกว่าเพื่อน มันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่เคยวางไข่ไม่เหมือนใคร มันจะวางไข่บนใบไม้อย่างนี้แหละ วางไข่บนใบไม้ พอถึงเวลามัน ฟักตัวเรียบร้อยแล้ว มันก็ จะหยดลงน้ำนี่แหละ อันนี้มันเป็น ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ของป่า ของสัตว์ ที่อยู่ในแถวนี้น่ะ ตาก็พามาดู โน่น ดูภูเขาดูอะไรไป อีกหน่อยก็ถึงฤดูทำนาแล้ว ตาออกมานะวันนี้นะ ตาก็ไม่ได้ ยังไม่ได้อยู่ บ้าน พอกินข้าวแล้วก็ออกมานะ มาดูสัตว์ เลี้ยงตาเป็ดไก่ มาดู น้ำว่ามัน มีไหมในทุ่งนาเรา มาปิดกั้นไว้เพื่อการ ทำนา เพราะเดือนนี้ก็เป็นฤดูการทำนาแล้ว ก็นี่ก็ต้องรอลูกชาย รอลูกชายมาก่อนค่อยพากัน ปิดกั้นน้ำไว้ไม่ให้มันไหล ลงสู่พื้น ปิดกั้นไว้เพื่อการปักดำ เพื่อการปักดำ มันไม่ใช่เสียงไก่นะครับ เสียงมันเป็นเสียงนก เสียงนกอยู่ในป่ามันร้อง แต่คนอื่นเขาคงไม่ร้องคงไม่รู้นะว่าเป็นนกอะไร แต่ตาชินชาแล้วกับเสียงนก ตารู้ว่านก ตัวนี้น่ะ มันร้องมันเป็นนกอะไร ตารู้ เพราะตาเคยอยู่กับป่ามานาน น้ำก็เยอะ โอ้ ปีนี้อุดมสมบูรณ์มาก ปีนี้อุดมสมบูรณ์ ไม่แห้งแล้งเหมือนปีที่ผ่านมาเลย ชาวไร่ชาวนาชื่นชอบ ฝนฟ้าดีปีนี้ ฝนฟ้าดีมาก คนได้ทำไร่ทำนา ความอุดมสมบูรณ์ของเราที่มีป่าไม้ ที่มีป่าไม้ไว้ ให้ลูกหลานได้ดูนะครับ นี่แหละครับการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้นี่ มันเป็นการดี มันเป็นการดี เราไม่ตัดไม้ทำลายป่า คนอยู่ข้างล่างเราจะไม่เดือดร้อน เพราะการนะ อะไรที่น้ำมันไหลลงไป มันก็จะได้มีที่พักที่พิงของน้ำ ถ้าข้างล่างก็จะได้ไม่ท่วม เราข้างบนก็ เราอยู่ข้างบน เราก็ดี ก็เราก็มีป่าไม้ไว้ให้ดูซับซึมน้ำกักเก็บน้ำไว้ กักเก็บน้ำไว้ ความชุ่มชื่นมันก็เกิดขึ้น ความอุดมสมบูรณ์มันก็เกิดขึ้น เราทำนาก็ไม่จำเป็นจะทำเป็นร้อยไร่พันไร่ ทำแค่5 ไร่ 10 ไร่ ก็จะพออยู่พอกิน เราก็ไปทำอย่างอื่น ทำอย่างอื่นแทน ทำอย่างอื่นแทน ทำขนม ทำกล้วยปลูกหวายปลูกกล้วยปลูกอะไรแทน เป็นการสร้างรายได้ให้กับครอบครัว มันก็ดี โน่ ตาก็ปลูกไผ่ด้วย ป่าไผ่ตา ตาปลูกไผ่ฮวก ไผ่ฮวกเอามาจากจังหวัดเลย พันธุ์ไผ่ฮวก ไม่ได้ขึ้นไปเอาบนเขานะ เอามา ไผ่ฮวกก็จะมีไผ่ฮวกหวาน ไผ่ฮวกขม ไผ่ฮวกขม แต่ของตาเนี่ยก็ออกจากหวานหวาน ขมขมก็มีแต่ออกจากหวานหวาน ตาปลูกมาก็ได้เกือบ 20 ปีแล้วนี่ ตาปลูกมาก็ แต่เป็นต้นใหญ่ๆก็ตาก็จะปลูก ต้นกฐินเทพา ไม่ใช่พาเพ หรือใครจะเรียกพาเพก็ใช่เพราะว่า แรกๆก็นึกว่าจะขาย ต้นกฐินได้ แต่แล้วมันก็สู้ไม่ได้สู้ไฟป่าไม่ได้ มันไหม้มันก็ตายไปเนาะ ตาก็เลย นำมาปลูกไผ่ ปลูกไผ่นี้ก็ดีนะ อย่างน้อยเราก็มีหน่อไผ่ฮวกเนี่ย เอาไว้อยู่ไว้กิน เอาไว้อยู่ไว้กินเวลา พี่น้องมา ก็ได้เอาฝาก ได้ฝากเขา นี่ไผ่ฮวกนะใครไม่เคยกินก็ได้กิน คือไผ่มันจะมีหลายไผ่ ไผ่ฮวกไผ่ไร่ ไผ่โกะไผ่เฮี้ย จะมีหลายไผ่ มันมีหลายไผ่อยู่ นี่ก็คือความอุดมสมบูรณ์ของคนในพื้นที่ในหุบเขา เพราะเราก็เคยสาบานไว้แล้วว่าเราจะไม่หนีไปไหน เราจะอยู่ในบ้านในเมืองของเรา ที่ปู่ย่าตายาย ท่านได้มอบ สืบทอดกันมา เราก็จะอยู่ที่นี่แหละ บ้านนี้ก็ เกิดมาก็เกือบ300 ปีแล้ว แต่ทำไมมันเล็ก มันก็เล็ก เพราะว่า ปกติแล้วคนมันน้อยแต่บ้านเลขที่จะเยอะ บ้านเลขที่จะถึง 80-90 ครอบครัวแล้ว แต่ประชากรมันน้อยแค่200 กว่า มันเราตั้งตัวอะไร มันไม่มากก็ บ้านก็200-300 ปี มันก็เป็น สิ่งที่ไม่แปลกนะไม่แปลก เพราะว่า ครอบครัวหนึ่งก็มีลูกแค่คนสองคน แต่มันดีอย่างอะไร คืออยู่ในหมู่บ้านเนี่ยนะ ลูกเขาจะไม่ค่อย คอยดูแลพ่อแม่เหมือนทางที่ราบ พอแต่งงานปั๊บ เขาก็จะแยกบ้านเลขที่ แล้วเขาก็จะปลูกบ้านเป็นของตัวเอง ปลูกบ้านเป็นของตัวเอง ส่วนพ่อแม่ก็ ก็อยู่ ตามเวรกรรม บางคนก็มีลูก เยอะก็เลี้ยงบ้างไม่เลี้ยงบ้าง ก็คอยนี่อะไรเขา ภาษาผู้ไทยว่านิ่งกันดู ภาษาผู้ไทยบ้านกกอก ก็ว่าเฮ้ยเธอทำไมไม่ไปดูแม่ อ้าวแล้วเธอล่ะทำนองนี้นะ แต่คนข้างล่างนะตาเคยประสบการณ์ ก็ ใครได้รับมรดก ก็คนนั้นแหละ จะเป็นคนดูแลพ่อแม่ มันก็แตกต่างกันอยู่นะ แตกต่างกันอยู่ แต่ทุกวันนี้คนในหุบเขานี่ก็ดีนะเขาเริ่มพัฒนาขึ้นมาอะไรมากมาย มีการปลูกมันสำปะหลังปลูกยางพารา ปลูกกล้วยปลูกสิ่งของ ไว้เผื่อได้ เป็นรายได้แต่ละเดือนแต่ละปี เป็นรายได้ โน่นปลาตา ปลาไม่รู้มันขึ้นมากินอะไร ตาก็มีสระน้ำนี่แหละ สระน้ำของตากับยาย นาเต ก็มีสระน้ำนี่แหละ ก็มีสระน้ำมีป่าไผ่ มีป่าไผ่ไผ่รวกนี่แหละอันนี้ก็เป็นต้นกฐินเทพาปลูกไว้เพื่อ ให้มันเป็นร่มเป็นเงา ให้เราได้ร่มเย็น นี่ก็เป็นต้นมะขามป้อมนะ ภาษากลางไม่รู้เขาจะพูดยังไง มะขามป้อมก็ปลูกไว้หลายต้นนะมะขามป้อม ปลูกไว้เพื่อ เอาหมากมันไปขาย เอาไปขาย ตอนนี้ก็กบนะครับ กบก็เลี้ยงไว้ กบทั้งหมดนั่นนี่ กบก็เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เพื่ออะไร เลี้ยงไว้เพื่อนี่แหละ เป็นการ ที่เรา ทำอาหารหรือไปขายเป็นการรายได้เล็กๆน้อยๆ มีเลี้ยงกบเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลา ทำเป็นเหมือน ครอบครัวเศรษฐกิจพอเพียง นี่ก็กบเหมือนกันนะครับนี่ เลี้ยงกบเหมือนกันนะครับ กบ แล้วก็ จะให้มันเข้ามาอยู่ในป่าเวลา มันก็มีป่าบ้างมีป่า ก็เลี้ยงไว้ไม่เยอะนะ แค่ประมาณก็คงประมาณ 1,000 ตัวนี่แหละ ก็เลี้ยงไว้ ครับ ก็เลี้ยงไว้ อันนี้คือการหลบซ่อนของมันนะครับ ตาจะพาลงไปดู อะไรดูปลามันกินอะไร สระน้ำนี่ก็คุณก็ได้มา จากได้ทำคุณงามความดี ก็มีผู้ใหญ่ใจดีท่านได้อนุเคราะห์ มา ขุดสระให้ตา ตั้งแต่โน้นตั้งแต่หลาย หลายปีแล้ว20-30 ปีแล้ว มาขุดสระให้ตา มาขุดสระให้ตาโน่นปลาครับ มีปลานิลนี่ปลานิล มีปลาด้วย ปลานิลปลาในปลาตะเพียน นะครับ มันก็จะขึ้นมา หากิน เหยื่อหากินอะไรนะครับ มันก็มีเยอะ เวลาเรา เดินไปมันก็เดินลงน้ำ ปลาเยอะ นี่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงของเรา สัตว์เลี้ยงของเรา พอจุนเจือครอบครัว พอได้ เป็นความเป็น คล้ายๆว่า ตาทำ เกษตรพอเพียง นะครับมาดูนะครับว่าปลามันกินอะไรตรงนี้นะครับ ตาก็จะพาเข้าไปดูปลานะครับ ปลามันกินอะไรที่ต้นตอไม้นะครับ โอ้ปลามันกินมด ปลามันกินมดนี่เอง โน่น มีปลาตะเพียนปลานิล ปลาอะไร เยอะแยะนะลูกปลา แล้วก็ตรงคันสระนะ เราก็ ปลูกกล้วยใส่ ปลูกกล้วยใส่ อันนี้ก็เป็นกล้วยลูกชาย กล้วยนาแตปลูก โอ้โห เครือก็ใหญ่มากเลย เครือก็ใหญ่มากเลย นี่ก็มีแต่ต้นขามป้อมเท่านั้นแหละ ต้นขามป้อมต้นแค นู่นกล้วยก็โอ้โห กล้วยก็เยอะ กล้วยก็สุ เยอะนะ กล้วยก็เครือใหญ่ ต้นแคนาเรา แคนาเห็ด เขาเรียกว่าเห็ดอันนี้เขาเรียกว่าเห็ดอะไร เห็ด ปกติแล้วภาษาผู้ไทย เขาว่าเห็ดขี้ควาย เห็ดขี้ควายมันเกิดขึ้น นี่ก็ต้นมะละกอกำลังออกดอก เวลาพี่น้องมา ก็จะพามาชมมาเที่ยว แล้วก็ มีมะละกออะไรฝากเขา นั่นก็เป็นสวนหวายสวนกล้วย ครับ ตาก็ให้ชมธรรมชาติ เพียงแค่เท่านี้นะครับ ก็ขอ ขอบคุณนะครับ FC ลูกหลาน เข้ามาดูมาชม เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ตา ครับ ตาก็ไม่มีอะไร ตาก็มีคำว่าขอบคุณ FC ลูกหลาน ที่ให้ ความอนุเคราะห์ ที่ให้ความเมตตากับตาชาญ กับครอบครัวตาชาญ ก็ ตาก็ขอให้ FC จงมีความสุขความเจริญ นึกคิดสิ่งไหนก็ขอความมุ่งมา่ปรารถนาอันนั้น จงสำเร็จ แก่ FC ลูกหลานทุกคน ก็ขอสวัสดีครับ